สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอแนวเพลงแจ๊ส จัดทำโดยนางสาววรวีและไหม เป็นลักษณะดนตรีชนิดหนึ่งที่พัฒนามาจากกลุ่มคนผิวดำในสหรัฐอเมริกา ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ โดยมีลักษณะพิเศษคือโน้ตบลูส์ การลัดจังหวะ จังหวะสวิง การโต้และตอบทางดนตรี การเล่นสด โดยแจ๊สถือเป็นลักษณะดนตรีคลาสสิกชนิดหนึ่งของสหรัฐอเมริกา เชิญรับชมได้ค่ะ